คือตอนนี้ปัญหาผิวของปั๊บอะเหนียงตรงนี้คือเนี่ย
ตัว Thermage รุ่นล่าสุด FLX เนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ เพราะว่าตัวหัวยิงเขาเนี่ยจะสามารถคำนวณพลังงานที่เหมาะสมนะครับ
อันนี้คือแบบเฮ้ยประทับใจมากคือคุณหมอไม่ต้องทำก็ได้แต่คุณหมอทำให้รู้สึกดีประทับใจมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภูรดาบุญญาโสพลค่ะ ชื่อเล่นชื่อปั๊บอายุ 33 ปีค่ะ วันนี้นะคะปั๊บมาทำโปรแกรม Thermage ที่ La Grace Clinic ค่ะ ที่สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ เพราะว่าคือตอนนี้ปัญหาผิวของปั๊บอะที่เห็นได้ชัดก็คือผิวหย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเหนียงตรงนี้คือเนี่ย ไม่ว่าจะน้ำหนักลดกว่านี้แค่ไหนผอมกว่านี้แค่ไหนก็คือเหนียงก็ยังคงอยู่กับปั๊บมาเสมอค่ะปั๊บก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าเฮ้ยมันจะมีเทคโนโลยีที่จะช่วยปัญหาหย่อนคล้อยและเหนียงของเราได้จนมาเจอโปรแกรม Thermage เนี่ยค่ะว่าเฮ้ยเจ้าเครื่อง Thermage ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องผิวหย่อนคล้อยได้ดีช่วยเรื่องเหนียงได้ดีช่วยปัญหาแบบ หนังตาใต้ตาตกเราเป็นคนแบบทำงานก็ก้มหน้าแล้วเราเคยโดนแซวด้วยนะแบบว่า แบบเฮ้ยอย่าก้มหน้าเยอะสิเหนียงติดพื้นแล้วแบบเฮ้ยเราเสีย self มากเลยนะเราแบบเฮ้ยทำไมต้องมาพูดกับเราแบบนี้เราไม่ได้อยากมี เราก็เลยตัดสินใจแบบอ่ะได้เราจะสวยเราจะต้องเอาเหนียงตรงนี้ออกไปจากเราให้ได้ค่ะก็เลยอยากจะเข้ามาปรึกษาและทำโปรแกรม Thermage ที่ La Grace Clinic ค่ะเดี๋ยวปั๊บขอตัวไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะว่าเจ้าเครื่อง Thermage เครื่องนี้จะช่วยอะไรปั๊บได้บ้างไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้ปั๊บสนใจทำโปรแกรม Thermage ค่ะแต่ว่าอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่า Thermage เขามีหน้าที่ทำอะไรแล้วก็จะช่วยปัญหาผิวของหนูได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับตัว Thermage เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีนะครับในการส่งผ่านความร้อนด้วยคลื่น RF หรือว่าคลื่นวิทยุความถี่สูงนะครับเพื่อไปกระตุ้นให้เกิดการกระชับผิวในชั้นหนังแท้แล้วก็ช่วยในเรื่องการกระชับ fat ในชั้นไขมันใต้ผิวหนังนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่อยู่ได้ปีถึงปีครึ่งเลยครับ
ก็คือเขาจะช่วยเรื่องเหนียงเรื่อง
อาใช่ครับ
ผิวหย่อนคล้อยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือทั้งแก้มเหนียงนะครับทั่วหน้าแล้วก็รวมถึงตรงลำคอก็สามารถกระชับได้ตัว Thermage รุ่นล่าสุด FLX เนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยครับเพราะว่าตัวหัวยิงเขาเนี่ยจะสามารถคำนวณพลังงานที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ถ้าทำทั่วหน้านะครับแก้มเหนียงคอเนี่ยก็ total ทั้งหมด900ช็อตเนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่เหมาะสมเลยครับ
900ช็อตนี่คือเอาอยู่เลยใช่ไหมคะทุกส่วนโอ้ดีจังเลยค่ะวิธีการดูแลตัวเองหลังทำนี่ต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับใช้ชีวิตได้ตามปกติครับทาครีมบำรุงครีมกันแดดนะครับอาจจะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับโดนแดดจัดๆหรือว่าการเข้าอบซาวนา steam 2สัปดาห์ครับ
แล้วผลลัพธ์เนี่ยค่ะก็คือทำแล้วเห็นทันทีหรือว่าต้องรอมีระยะเวลาของเขาคะถึงจะเห็นผลแบบชัดเจนที่สุดเลย
ก็หลังทำเนี่ยก็เห็นผลทันทีระดับหนึ่งนะครับจับหน้าจะรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยเราตึงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มเห็นผลเต็มที่เนี่ยประมาณ3-6เดือนแล้วแต่บุคคลนะครับ
เอาละค่ะตอนนี้ก็ปรึกษาคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำ Thermage กันเลย ตอนนี้ทำ Thermage เสร็จแล้วค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะในการทำ Thermage ก็คือไปพบคุณหมอเนี่ยเอง คุณหมอก็จะแนะนำว่าเนี่ยตัว Thermage เป็นยังไง แล้วก็จะช่วยเรื่องอะไรของเราบ้างนะคะ แล้วก็สรุปก็คือของปั๊บได้ทั้งหมด 900 ช็อตค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะ การทายาชาค่ะ ทาไปบนผิวเลย เพื่อที่จะเตรียมผิวในการทำ Thermage มันจะได้ไม่รู้สึกมาก แล้วก็จะได้ไม่เจ็บนะคะแล้วก็ขั้นตอนที่3ก็คือการวางกริดบนใบหน้า เพื่อที่เป็นการยิงพลังงานได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการแปะแผ่นนำสื่อที่หลังเรานั่นเอง แผ่นนำสื่อตัวนี้จะช่วยให้พลังงานจากเครื่อง Thermage ลงสู่ชั้นผิวหนังของเราให้ได้มากที่สุด คุณหมอเริ่มยิงจากแก้มด้านขวาก่อนนะคะ ด้านขวาเสร็จไปด้านซ้าย ด้านซ้ายเสร็จไปหน้าผาก หน้าผากเสร็จก็ลงมากรอบหน้าด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตอนจบจะยิงตรงเหนียง ตรงเนี้ยคุณหมอเน้นให้แบบเป็นพิเศษเลยชอบมาก เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ปั๊บแบบต้องการจะเอาออกมากที่สุดเลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ความประทับใจของที่นี่นะคะ พี่ๆพนักงานน่ารักมาก แล้วเหมือนพี่ๆเขาคงรู้แหละว่าเราอะแบบกดดันเรากลัว พี่ๆเขาก็จะเข้ามาแบบเอ้ยชวนคุยนี่เคยทำมาบ้างไหมแบบหนาวไหมหรี่แอร์ไหมแล้วก็พี่เขาก็เอาผ้าห่มมาให้เพราะเราเห็นเราหนาวเราก็กลัวเนาะที่แบบประทับใจมากๆก็คือตอนที่คุณหมอยิงเลเซอร์ไปที่หน้ายิง Thermage ไปที่หน้าเนี่ยคุณหมอแบบสมมตินะยิงตรงนี้ คุณหมอก็จะใช้นิ้วอะถูๆตรงนี้ คือตอนแรกเราก็แบบเอ๊ะทำทำไม ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าที่ทำแบบนี้เพื่อที่จะดึงความสนใจมาตรงที่คุณหมอถูเพื่อที่เราจะไม่ได้ไปโฟกัสจุดที่มันยิงแล้วทำให้เราเจ็บ อันนี้คือแบบ เฮ้ยประทับใจมากคือคุณหมอไม่ต้องทำก็ได้ แต่คุณหมอทำให้รู้สึกดีประทับใจมากค่ะ อยากจะแนะนำทุกคนนะคะที่สนใจและแบบอยากแก้ปัญหาผิวหย่อนคล้อยหรือว่ามีเหนียง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสามารถทำได้เลยนะคะ อันนี้แนะนำมากๆ หากใครสนใจนะคะ และนำมาซื้อแพ็กเกจ Thermage ที่ La Grace Clinic ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ hdmall.co.th ค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ